ผ่านไปอย่างยิ่งใหญ่และเปี่ยมไปด้วยความสุข ด้วยความพร้อมใจของคนไทยทั้งชาติสำหรับกิจกรรม Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา ซึ่ง PEA ทั่วไทยได้ร่วมกิจกรรมครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน ไปติดตามภาพบรรยากาศกันค่ะ
PEA ทั่วไทยพร้อมใจเข้าร่วมกิจกรรม Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 11 ธันวาคม 2558 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงเป็นประธานในกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 ปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad และทรงปั่นนำขบวนพระสงฆ์นิกร ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ ณ พระลานพระราชวังดุสิต กรุงเทพมหานคร กิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad เป็นพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายราชสดุดี และแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดจนเป็นการสร้างความรักความสามัคคีร่วมกันของประชาชนชาวไทย อีกทั้งเป็นการออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมสุขภาพของประชาชนทุกหมู่เหล่า โดยมีคณะองคมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ประธานกรรมการอำนวยการจัดกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ และคณะรัฐมนตรีพร้อมด้วยคู่สมรส และคณะกรรมการอำนวยการจัดงาน ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ตลอดจนพระสงฆ์นิกรที่เข้าร่วมกิจกรรม เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท ตลอดสองข้างทางที่ทรงปั่นจักรยาน โดยมีพระสงฆ์นิกรร่วมปั่นทั้งสิ้น 607,909 คน สำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA โดยนายเสริมสกุลคล้ายแก้วผู้ว่าการ PEA พร้อมผู้บริหารและพนักงาน ร่วมขบวนปั่นจักรยานในกิจกรรม Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ โดยผู้ว่าการร่วมปั่นในขบวน B ขณะที่ผู้บริหารและพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ทั้งที่สำนักงานใหญ่ และในส่วนภูมิภาคร่วมกิจกรรมพร้อมกันทั่วประเทศ
รวมความรักของทุกคนเพื่อพ่อของเรา
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และรักของเราก็ใหญ่ สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกบินบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
การเดินทางสร้างเราให้เติบและโตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย เพราะรักในทางกว้างไกล เพราะรักในโลกกว้างใหญ่ พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ
You and I, we all come together to share and to ride like those birds who fly against the wind and the storm in the sky. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's ride. No matter how near or far, just come with your heart. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's ride. Let's unite your hearts.
พร้อมกันนี้ PEA ร่วมสนับสนุนระบบไฟส่องสว่างให้มีประสิทธิภาพและปลอดภัย เพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าให้พื้นที่ดำเนินกิจกรรมมีความสว่างเพียงพอต่อการปั่นจักรยาน และมีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการช่วยเหลือ สนับสนุนกรณีเหตุการณ์ไม่ปกติหรือสอส.ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค เพื่อติดตามสถานการณ์ ด้านการควบคุมระบบไฟฟ้า หากเกิดเหตุฉุกเฉินด้านระบบไฟฟ้า สามารถนำแผนสำรองหรืออุปกรณ์ต่างๆ เข้าดำเนินการจ่ายกระแสไฟฟ้ากลับคืนให้แก่พื้นที่จัดกิจกรรมได้อย่างรวดเร็ว